ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการอ่านออกเสียงในบทที่ 4 เรื่องอาหารดีชีวีมีสุข จากหนังสือภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ในเรื่องนี้ก็จะกล่าวถึงเรื่องของอาหาร รับประทานอาหารอย่างไรให้มี ประโยชน์ต่อสุขภาพ แล้วก็พูดถึงเรื่องของมารยาทบนโต๊ะอาหารค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วก็ เปิดไปที่หน้า 47 แล้วก็อ่านออกเสียงพร้อมกันเลยค่ะ
บทที่ 4 อาหารดี ชีวีมีสุข บทนี้ชี้เฉพาะ อาหารเหมาะ เสริมร่างกาย สุขภาพดี มีความหมาย แสนสบาย ทั้งกายใจ การผันวรรณยุกต์นั้น จำให้มั่น อาจพลาดได้ คำประ ไม่ประไส ควรทราบไว้ วิสัญชนี กรุกกรู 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 เสียงนาฬิกานกร้องดังขึ้น ปอป๋อ ได้เวลาตื่นแล้วลูก วันอาทิตย์นี้เราจะไปออกกำลังกายที่สวนสมเด็จย่ากันไม่ใช่หรือ พ่อแต่งตัวเสร็จแล้วนะ กำลังคอยลูกๆอยู่ แม่มาปลุกปอและป๋อ ปอและป๋อ ต่างรีบลุกขึ้นอาบน้ำ แต่งตัว และรับประทานอาหารเช้าที่แม่เตรียมเอาไว้ วันนี้ พ่อ แม่ และลูกได้รับประทานอาหารเช้าร่วมกัน สวนสมเด็จย่าที่แม่พูดถึง มีหลายแห่ง สร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่พักผ่อน และเป็นอนุสรณ์แด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สวนสมเด็จย่าที่พ่อ แม่ ปอและป๋อจะไปออกกำลังกายอยู่ไม่ไกล จากบ้าน ทุกคนจึงเดินไป ป๋อ อยากขี่จักรยานเล่น จึงจูงจักรยานเดินตามพ่อ พ่อเคยสอนให้ปอและป๋อระมัดระวังในการเดินข้ามถนนไม่ควรขี่จักรยานในถนนใหญ่ที่มีรถพลุกพล่าน เพราะจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เมื่อมาถึงสวนสมเด็จย่า ทุกคนแยกย้ายกันไปออกกำลังกายตามที่ตนชอบ พ่อขอไปวิ่ง แม่ไปเข้ากลุ่มรำมวยจีน ปอชอบเต้นแอโรบิก เพราะเด็กๆส่วนใหญ่เขาเต้นกัน ส่วนป๋อขอขี่จักรยานเล่นรอบๆสวน ระวังนะลูก อย่าขี่เร็ว เดี๋ยวจักรยานล้ม แล้วจะเป็นแผลเหวอะหวะ แผลของลูกเพิ่งหาย ถ้าเป็นอะไรอีกก็จะเดือดร้อนนะจ๊ะ พ่อเตือนป๋อด้วยความเป็นห่วง เมื่อทุกคนออกกำลังกายเสร็จ ก็มาพบกันตามที่นัดหมาย ทั้งปอและป๋อมาตรงตามเวลาจนแม่ออกปากชมว่า ลูกรักษาเวลาได้ดีมาก ขณะเดินกลับบ้าน ปอเหลือบไปเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนอนร้องไห้บนตักแม่ หน้าตาอิดโรย จึงชวนพ่อกับแม่เข้าไปถามดูว่า เด็กร้องไห้เป็นอะไรหรือเปล่า แม่ของเด็กตอบว่า เจ้ากบไม่สบาย ตัวร้อน เราเดินทางมาไกล นั่งรถ ตากแดดตากลมจนไข้ขึ้น พ่อของเด็กซึ่งนั่งอยู่ข้างๆพูดเสริมว่า เราเข้ามาหางานทำในเมือง อยู่บ้านเราอดอยากเหลือเกิน บางวันไม่ได้กินอะไรเลย เขาว่าเจ้ากบเป็นโรคขาดสารอาหาร ปอได้ฟังพ่อแม่ของกบเล่าถึงความอดอยากยากจน รู้สึกสงสารจับใจ เข้าไปกระซิบบอกพ่อ พ่อจึงพาไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการ ซึ่งอยู่ไม่ไกล พ่อแม่ของกบดีใจมาก และกล่าวขอบคุณด้วยความซาบซึ้งในน้ำใจ เย็นวันนั้น พ่อ แม่ ลูก ชวนกันไปเที่ยวงานยกช่อฟ้าอุโบสถของวัดในหมู่บ้าน ที่งานวัดมีการออกร้านมากมาย เป็นร้านขายสินค้าผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่น ร้านอาหารแบบแลกคูปอง ปอและป๋อได้รับคูปองที่พ่อซื้อให้ พ่อบอกว่า พ่อกับแม่จะเข้าไปช่วยงานที่โบสถ์ ปอกับป๋อหาซื้ออาหารกินกันเองก็แล้วกันนะ ปอและป๋อเดินดูร้านอาหารกันจนเพลิน เห็นครูพิมพ์ใจเดินมา กับเพื่อนของปอ 2-3 คน ปอรีบพาป๋อเดินเข้าไปทักทาย ครูพิมพ์ใจจึงชวนไปสำรวจร้านอาหาร ปอเดินไปเจอร้านรสแซ่บ ซึ่งขายลาบกับส้มตำ ใกล้ๆร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ติดป้ายชื่อร้านว่า ก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสแซ่บ ปอสงสัยว่าคำเดียวกันทำไมจึงเขียนไม่เหมือนกัน ครูพิมพ์ใจชมปอว่าช่างสังเกต แล้วเดินเข้าไปพูดกับเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำ สักพักใหญ่ เจ้าของร้านก็เอากระดาษกาวมาติดเป็นไม้เอก ซึ่งเป็นต้มยำรสแซ่บ เด็กๆทุกคนจึงได้คำตอบว่าคำใดเขียนถูกต้อง เมื่อถึงวันอาทิตย์ ครอบครัวของปอและป๋อจะช่วยกันทำอาหารโดยเลือกรายการอาหารจากหนังสือ 190 เมนูชูสุขภาพ ที่แม่ได้รับแจก วันนี้ทุกคนยกให้พ่อเป็นคนเลือกก่อน พ่อเลือกข้าวคลุกกะปิ กับแกงจืดเต้าหู้สำหรับมื้อกลางวัน เพราะว่ามีแคลเซียมสูงทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง ซึ่งทุกคนเห็นด้วย เย็นนี้แม่จะทำลาบปลาดุกกินกับผักสดที่เก็บจากสวนหลังบ้านเราดีไหม แม่ออกความเห็น แล้วจะช่วยให้สุขภาพดีอย่างไรคะ ปอถาม ก็เพราะเป็นอาหารที่มีไขมันต่ำ กินแล้วไม่ทำให้อ้วน ไม่เป็นโรคหัวใจไงล่ะ แม่ตอบ อาทิตย์หน้า ขอป๋อเลือกบ้างนะครับ ขอเป็นผัดกระเพราไก่ใส่ตับ แกงจืดตำลึงใส่หมู เพราะเป็นกลุ่มอาหารที่มีวิตามินเอ และธาตุเหล็ก ทำไมต้องเลือกอาหารกลุ่มนี้ด้วย ปอถามขึ้น วิตามินเอบำรุงสายตา ส่วนธาตุเหล็กนั้นจะช่วยให้เรียนเก่ง และโตเร็ว แม่ช่วยอธิบาย อาทิตย์ต่อไป ปอเลือกข้าวยำปักษ์ใต้นะคะ เพราะมีคนบอกว่ากินแล้วท้องไม่ผูก ปอยังไม่เคยกินเลย ดีเหมือนกัน แม่เพิ่งได้น้ำบูดูมาเมื่อวานนี้เอง ป๋อทำหน้างง อาหารอะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยกินเลย แล้วทำไมแก้ท้องผูกได้ด้วยล่ะ ก็เป็นอาหารกลุ่มที่มีใยอาหารสูงไงจ๊ะ ปออธิบายด้วยความมั่นใจ ในแต่ละสัปดาห์ ทุกคนจะมีความสุขมากที่ได้เลือกรายการอาหารสุขภาพ สลับสับเปลี่ยนกันไป
ค่ะ พออ่านเสร็จแล้วนักเรียนก็จะรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ในเรื่องนี้เขากล่าวถึงอาหารอะไรบ้าง แล้วก็มีประโยชน์อย่างไร ให้นักเรียนเขียนลงไปในแบบฝึกหัดที่คุณครูแจกให้ และก็บอกด้วยว่ามีตัวละคร ใครบ้าง ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ค่ะ อย่าลืมบอกข้อคิดที่ได้จากเรื่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ